สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เครื่องดูดฝุ่นไร้สายครับของ STANLEY FATMAX SCV 002 นะครับ 20 โวลต์ Max นะครับ ขนาดความจุนะครับ 7.5 ลิตรนะครับ ระบบตัวกรองนะครับเป็น HEPA Filter ดักจับฝุ่นได้อย่างละเอียดนะครับ ความจุ 7.5 ลิตรนะครับ แล้วก็สายยาว 2.4 เมตรนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูข้างในกันเลยนะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือและก็ใบรับประกันมาให้นะครับ เหมือนเดิม 2 ปีนะครับ Stanley ตัวสายนะครับก็ขนาดความยาว 2.4 เมตรนะครับ ตัวเครื่องนะครับก็เป็นเครื่องเปล่านะครับ ไม่มีแบตเตอรี่แถมมาให้นะครับ ก็สามารถดูดได้ทั้งแบบเปียกแล้วก็แบบแห้งนะครับ รอบๆเครื่องนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ สีสันสวยงามเหมือนเดิมครับ ตัวเครื่องนะครับก็เป็นเครื่องเปล่านะครับ ไม่มีแบตเตอรี่แถมมาให้นะครับ ก็สามารถดูดได้ทั้งแบบเปียกแล้วก็แบบแห้งนะครับ หัวต่อนะครับก็จะมีให้2แบบครับ แบบแรกก็เป็นปลายเล็กๆแบบนี้นะครับ อยู่ในช่องตรงด้ามจับตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะอยู่หน้าถังเก็บนะครับ จะเป็นตัวแบบปากกว้างแบบนี้นะครับ ซ่อนอยู่ตรงนี้ ตัวสวิตช์เปิดปิดนะครับ ก็จะมียางหุ้มนะครับ กันน้ำกันฝุ่นนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ ตัวช่องเสียบแบตนะครับ ก็อยู่ด้านหลังเครื่องตรงนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูภายในกันครับ ภายในนะครับก็จะมีตัวกรองนะครับ วิธีเปิดก็คือหมุนตามลูกศรตัวนี้เลย แล้วตัวกรองนะครับก็สามารถดึงออกได้เลยนะครับ ของใหม่นะครับมันก็จะแน่นๆหน่อยนะครับ โอเคออกได้แล้วนะครับ ก็สามารถเอามาเป่าฝุ่นนะครับ เคาะฝุ่นออกได้ครับ ด้านในนะครับก็จะมีตัวลูกบอลนะครับ สำหรับใช้เวลาเราดูดที่เป็นน้ำนะครับ ขนาดตัวถังนะครับก็ใหญ่มากเลยนะครับ 7.5 ลิตร เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะครับ ก็สามารถดูดฝุ่นได้แล้วก็เป่าฝุ่นได้นะครับ ดูดฝุ่นก็อยู่ช่องตัวนี้ ด้านที่เป็นเป่านะครับ ก็จะอยู่ช่องทางนี้นะครับ มีลูกศรชี้บอกอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่แบตนะครับ แล้วก็ลองเปิดเครื่องดูนะครับ วิธีการเก็บสายนะครับ มันก็จะมีร่องให้เก็บสายอยู่ด้านข้างตัวเครื่องนะครับ กดลงล็อกแบบนี้เลย เป็นระเบียบดีมากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปทดลองใช้งานกันดูนะครับ แบตเตอรี่ที่ผมใช้นะครับ จะเป็นขนาด 4 แอมป์นะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะมาลองกับเศษไม้นะครับที่มาจากงานตัดไม้นะครับ ลองดูกันครับผม โอเคครับผมหลังจากที่ทดลองใช้งานกันไปแล้วนะครับ ส่วนตัวนะครับผมคิดว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ เหมาะสำหรับงานช่างเลยทีเดียว ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของผมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามีอะไรมารีวิว มาแนะนำยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ